ครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม WWE SmackDown นะฮะ Shut Your Mouth นั่นเองนะครับผม อยู่กันในแมตช์ที่อ่าอยู่ในกันในเกมที่แบบว่า เป็นเกมที่เขาว่ากันว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดแล้วนะ ก่อนที่จะโดนรัศมีกบโดยเฮียคัมเดอะเพนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่นในโหมดนะอ่าดูก่อนนะ มีเปล่า แน่นอนว่าผมไม่เล่นเองนะวันนี้นะฮะ แต่ขออนุญาตที่จะมาเรียกว่ามาพากย์แล้วกันนะฮะ อ่า นี่อ่ะ Royal Rumble เลยนะฮะสามสิบคน Royal Rumble ฮะ ขออนุญาตดูก่อนนะว่ามีพวกผู้หญิงมีนี่ใช่ไหม ภาคนี้นี่คืออารมณ์ประมาณแบบว่านักมวยปล้ำผู้หญิงก็สามารถที่จะมาเล่นได้นะฮะ อ่ะ ตัดไอวอรี่ทิ้งไว้ก่อน มีริกแฟร์ชอน ตาจิริ ทริส อ่า ทริสออก มีเวนแจ๊ส อ่า แบรดชอว์ บิลลี่ โอเคนะฮะ นี่คือสี่คนที่เราตัดไปนะฮะ ภาคนี้น่าจะยังไม่มีพวกแก๊งโกเบิร์กอะไรพวกนี้นะ อ่ะ เจอริโก้ต้องมีฮะ จึ๊บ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  นี่ เอาเป็นใครดี ออตัน ริกิชิ แวนแดม เดอะร็อก จริงๆก็ต้องมีเดอะร็อกเนาะใช่ไหมอ่า สโตนโค เอาภาคนี้ อ๋อมีอยู่แล้วนี่หว่า มา Royal Rumble สามสิบ คนฮะ จะเป็นอย่างไรมารอดูกันได้เลยนะฮะ นี่ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะ ฝากกันไว้ด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ Royal Rumble สามสิบ คนนะฮะ ใน Shut Your Mouth จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลย
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
มา ออกมาก่อนเลยฮะ อือหือใครวะ สกอตตี้ทูฮอตตี้ฮะ อือหือ
From Portland, Maine, weighing two hundred nine pounds,
สองร้อยเก้าปอนด์ฮะ นี่
Scotty Too Hottie.
สกอตตี้ทูฮอตตี้ฮะ ออกมาก่อนเลยนี่ จากคูคูฮะ ส่งเข้าประกวดฮะ ยุคนั้นนี่ถ้าผมจะไม่ผิดเลยคือ Scotty Too Hotty นี่คือ น่าจะแยกทางกับ Grandmaster Sexay ไปแล้วนะฮะ ขณะที่คนที่สองฮะ
From Boston, Massachusetts,
นี่จากบอสตันเมสซาชูเซตส์ฮะ
weighing three hundred fifty pounds,
สองร้อยสี่สิบ ปอนด์
Albert.
อัลเบิร์ตฮะ นี่ ลอร์ดอัลเบิร์ตนั่นเอง หรือว่าเทนไซนั่นเองนะฮะ นะฮะ โอ้โห อัลเบิร์ตครับ นี่ มาด้วยหน้าตาเข้มขึงขังดีเหลือเกินนะฮะ สำหรับอัลเบิร์ต ภาพจำของผมในส่วนของอัลเบิร์ตนี้น่าจะ ไม่มีเลยนะ แทบจะไม่มีเลยนะฮะ สำหรับอัลเบิร์ตเนี่ย หลายคนก็ไอ คือมันมีแมตช์ที่เจอกับป๋าอันด้วยใช่ไหม สำหรับอัลเบิร์ตนะฮะ แต่ด้วยความที่ผมนี่ไม่มีความทรงจำในตอนนั้นเลย นะฮะ อาจจะแบบว่าหลายตัวนี่ผมก็ไม่ได้แบบว่ารู้ซะทีเดียวนะ
One hellacious ride tonight.
ที่มีความรู้ได้ก็บางทีคืออาจจะแบบด้วยความที่แบบว่าเป็นยุคเก่าๆ ที่เราดู ยูทูบ อีกทีนึงนะฮะ Big Lebowski ฮะ หรือว่าวาวีนัสฮะ เอาเบิร์ตไปก่อนเพื่อนเลยโอ้โห มาวาวีนัสฮะ คนที่สาม แล้วฮอตตี้ไปเรียบร้อย โอ้โห
No time being wasted here.
เฮ้ย
Oh, yeah!
โอ้ เดอะร็อกฮะ คนที่สี่ เดอะร็อกมาแล้ววิ่งหน้าตั้งมาทำอะไร โอ้โห นี่ต่อยต่อยนี่เตะสักทีนึง โอ้โห คือยังไม่มีซุปตามาไง โอ้โห เดอะร็อกบอกรีบมาก่อนเลยละกัน เดี๋ยวคนดูเบื่อ แล้วเดอะร็อก โดน front facelock ไป ฮาร์ดคอร์ฮอลลี่ฮะ คนที่ห้า มาฮาร์ดคอร์ฮอลลี่เหวี่ยงเดอะร็อกฮะ นี่ซุปตาเหรอฮะ รีบๆเคลียร์ฮะ นี่นี่ไหลกระแทกไหลกระแทกสักที ตุยสักทีนึงฮะ
Hey, look!
บ๊อบเบอร์ดัลลี่บอยฮะ คนที่หกแล้วนะฮะ นี่ นี่ backbreaker ไปฮะ ทิ้งศอก เดอะร็อกบอกเฮ้ย ให้กูสู้บ้างสิเฮ้ย มา arm drag ลงไปฮะ นี่ แล้วเดอะร็อก เดอะร็อก arm drag ใส่ฮาร์ดคอร์ฮอลลี่ มาคนที่เจ็ดใครครับ ชอนสเตเซียกฮะ อือหือ โอ้โห นาฬิกามาแล้ว เอาแล้วเดอะร็อก เดอะร็อกไปไหม เดอะร็อกยังไม่ไปฮะ ฮาร์ดคอร์ฮอลลี่บอกกูไปแกะ กูไปก่อนก็ได้ฮะ นี่ แล้วไป ไปไม่ไป เอ้า ชอนสเตเซียกฮะ เคลียร์เดอะร็อกร่วงไปเลย โอ้โห เฮ้ย แกมาจากไหนนี่ มาถึงก็มาเคลียร์เดอะร็อกไปแล้วนะฮะ อือหือ อ่า ที่วาวีนัสฮะ อือ ทิ้งไอ้ superplex ใส่ดัลลี่บอยฮะ บับบาเร ริกแฟร์ฮะ โอ้โห ริกแฟร์โดน spinning heel โอ้ยเจ็บ spinning heel kick ฮะ ไม่ได้ วาวีนัส uppercut ซะก่อนฮะ แล้วยังไงริกแฟร์ ริกแฟร์เจอ ดัดลี่บอยฮะ บับบาเร หรือบูลลี่เลนะ บูลลี่เล เอาปั๊มสักทีนึงก่อน เคนฮะ โอ้โห แล้วถีบริกแฟร์ โอ้ ป่าริกแฟร์บอกมาแป๊บเดียวเองนะฮะ โอ้โห มาเคนตอนนั้นยังใส่หน้ากากอยู่เลยนะฮะ สนาม Royal Rumble สองพันสอง ฮะ สนามปีที่น่าจะเป็น Triple H ฮะ ที่เอาชนะ เอาชนะทางด้านของคนสุดท้ายที่น่าจะลงไปนี่น่าจะเป็นเคิร์ตแองเกิลนะฮะ ทาจิริฮะ อือหือ แล้วบูลิเล บูลิเลไปเรียบร้อยฮะ ทาจิริ แล้ว spinning heel kick ฮะ โอ้ย วาวีนัสไปฮะ สิบคนผ่านฮะ ยัง ยังเรียกว่าเคลียร์กันเร็วนะ เกมภาคนี้ฮะ แล้ว โอ๊ย เป็นอะไรอะ เป็นโอ้ยสอืมท่าแกนี่คือแบบนี่มากเลยนะ ชอนสเตเซียฮะ แทบจะไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับแกมากมาย double team ฮะ superplex ฮะ เป็น double suplex double suplex ฮะ นี่สไปดัลลี่บอยฮะ ไม่รู้มาล้างแค้นหรือเปล่าเหวียงตุยสักทีหนึ่งตูบตบฮะ ทิ้งศอกฮะ บิลลี่กันฮะ นี่ Daddy Ass ฮะ นี่ก็กลายเป็นนักมวยปั้มหนึ่งคนที่แบบว่า โอ้โห อยู่ยงคงกระพันมาดีเหลือเกินนะฮะสำหรับบิลลี่กันนะ นี่แยบสักทีหนึ่งก่อนฮะ สเตเซียก มาลากศพขึ้นมาบิลลี่กัน ถือว่าเป็นนักมวยปั้มคนหนึ่งที่เอาไปเรียบร้อยฮะบิลลี่กัน เขี่ยชอนสเตเซียกไปฮะ แล้วเคน เคนโดนทาจิริต่อยต่อยอะไรฮะ อัปปะคัดร่วงไปเลยนี่ เวนอะไรก็บิ๊กโช อะไรก็บิ๊กโช ตึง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 นะฮะ โอ้โห บิ๊กโชบอก เอะอาก็เวนอีกแล้ว มาแล้วแฟะฟิปแจ็คฮะ อือหือน่าฟาดพื้นไปฮะสำหรับทางด้านของบิลลี่การโอ้ยแบกแบกเคนเฮ้ยนี่โชว์ Gorilla Press powerslam ลงไปฮะ สิบสี่ คนแล้วนะฮะ คริสเจริโก้ฮะ วาย ทู เจ Double Elbow โอ้ย เป็น Elbow Drop ฮะ แล้วจับกด เอ้ย ทาจิ บิลลี่กันไม่ได้จับกดนะฮะ นี่โห เคนบอกอะไรโยมาจับกดอะไรชนฮะ ลืมเลยปล่อยเปล่า ทาจิริเวียง เวียงแล้วยังไง ยัง แล้วบิ๊กโชไปเรียบร้อย สไป สไปจับโยนบิ๊กโชฮะ โอ้โห แล้วลากศพบิลลี่กันมาสไปบอกอัญเชิญ ลุงหมดเวลาของลุงแล้ว ลุงบอกยังยังโอ้โห ลุงยังมีสวให้เลือกอีกนะ โอ้โห เอาคนละลุงละ ไม่ใช่ คือที่เห็นว่า สิบหก ไลฟ์นี่น่าจะนับคนที่อยู่บนเวทีด้วยหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นมันก็จะน่าจะเหลืออยู่ประมาณ ไอคนที่เข้ามาน่าจะคนที่ สิบเอ็ด หรือเปล่า หรือว่ายังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วใครฮะ คนที่เข้ามาฮะ เทสฮะ ส่วนคนที่ออกไปนี่น่าจะเป็นทางด้านของ ใครวะ ใครออกไปวะ ไม่ทันสังเกตเลยเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ขออภัยเพื่อนๆด้วย อ๋อ เอาสไปดัตลี่ไปเรียบร้อย โอ้โห มาเหลือใครบ้างนี้นะฮะ เทส จาจิริ เบนวาฮะ คนที่ คนที่ยี่สิบแล้วเหรอ นะฮะ มา Sleeper Hold ฮะ เทส ปั๊มสักทีหนึ่งก่อนเจอริโก้ เบนวาบอกทำไรเพื่อนโก มานี่เหวี่ยงไป เหวี่ยงเคนมาจับ ต่อยสักทีหนึ่งฮะ Spinning Heel Kick ฮะ เพื่อนกันแล้วไง เพื่อนกันแล้ว แล้วทิ้งศอกใส่ฮะ ทาจิริเคน เคนยังงงเลยอะไรล่วงมาแวบๆ แล้วเจอริโก้ เจอริโก้เหวี่ยงเคน แล้วเจอริโก้ไปเหวี่ยงเวนเบนวาแทน Spinning Heel Kick เบนวาไป โอ้โห ไปได้อย่างไวเหลือเกินฮะ เอช ครับ นี่ The Rated R Superstar ฮะ ตอนนั้นน่าจะยังไม่อะไรเท่าไหร่นะ จะคลานเมื่อสักครู่นี้เอชยังงงอยู่เลยคลานอะไรวะ นะ แล้วเคนไปไม่ไป เคนยังยืนยืนยงคงกระพันอยู่ ดูเหยียงทาจิริไปอัด turnbuckle ฮะ เทส มาลากศพทาจิริมาจับ body slam ฮะ หรือว่าเป็น Snake Eye ฮะ โอ้โห แล้วตบร่วงไปเลยทาจิริ โอ้โห แบดชอฮะ เจ บี แอล แล้วเตะสักทีหนึ่งนี่ มาแล้ว ดี ดี ที ลงไปฮะ ใส่ เอช เทส เทส เวียง เคน อัด turnbuckle แล้วเจอริโก้ยังไม่ไป แบดชอ กับเจอริโก้ฮะ ตีกันอยู่ Snake Eye อีกทีหนึ่งฮะ เทส บล็อกเลสเนอร์ฮะ The Beast Incarnate หรือว่า The Next Big Thing ฮะ นี่ นี่ก็เดบิวต์มาช่วงปี สองพันสอง นะ ในช่วง Raw After WrestleMania นะ สองพันสอง เหรอ โอ้โห ถือว่าเร็วอยู่นะ การได้แชมป์ของแกนะ The Next Big Thing เนี่ย บล็อกเลสเนอร์ คือถ้า คือถ้าบอกว่า return มาในช่วงนั้นคือแบบว่าไอ้นี่มากเลย เอ้ย เดบิวต์มาช่วงนั้นนี่ถือว่าเป็นอะไรที่เร็วจริงๆนะ สำหรับบล็อกเลสเนอร์นะ ตอนนี้ก็คือยังดูทีท่าอยู่ฮะ ว่าแกจะมาปรากฏตัวอีกทีตอนไหนนะ สำหรับบล็อกเลสเนอร์ฮะ เจฟฮาร์ดี้ฮะ พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบฮาร์ดี้ฮะ เหวี่ยง ตบสักทีแล้วเทส เอ้ย แบดชอฮะ แบดชอ แบดชอ ยังไม่ไปฮะ ขณะที่เอชครับ หน้าฟาดพื้น ใส่ทางด้านของบล็อกเลสเนอร์ เจอริโก้ฮะ Wall of Jericho ไป เคนตาย มาแล้วเคนบอกยังไม่ตาย อ่ะกูยังมีชีวิตอยู่ กูยังไม่ตาย แล้วออบล็อกเลสเนอร์ อัปเปอร์คัต เอจร่วงไปแล้วเรียบร้อย มา มานี่จับเป็นบอร์ด Manhandle Slam ฮะ อือหือ คนยังเต็มเวทีอยู่นะฮะ น่าจะยังไม่มีการมาเพิ่มเติมนะ เกมนี้จุคนสูงสุด หก คนนะครับผมนะ รู้สึกว่า แปด คนนี้น่าจะมีภาค อ่า Just Bring It นะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ แล้วก็มาอีกทีนึงก็ช่วงแบบ ทู เค สิบแปด มั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดเลยนะ Vince McMahon ฮะ ตะลุงตะแก่ปัญหากับ โอ้ใส่สูตรปั้มเลยเฮ้ย แล้วเคนกับบล็อกเลสเนอร์ฮะ จะ uppercut เอานี่นี่นี่โอ้ย วินส์ วินส์มาถึงอัดใส่เจอริโก้ เจอริโก้ แบดชอ โดนทางด้านของ Spinning Heel เอ leg drop ฮะ ใส่ เจอริโก้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีเจฟฮะ เออ เดี๋ยวตอนนี้ยังงงอยู่เลยนะ มา มา วินส์ วิน ทุบหลัง นี่ นี่ ทุบหลัง ไปสักทีเถอะ วินส์แม็กแมนฮะ ยิ่งอยู่ผลงานยิ่งแย่ฮะ นี่ อยู่มาแล้วหลายสิบปีฮะ ไอ้ที่มีดีเราก็บอกยอมรับว่าดีนะ แต่อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ดีนะฮะ โอ้โห slingshot ไป เคนกะจังหวะไม่ถูกฮะ หน้าไม่ฟาด turnbuckle แล้วแยบแยบมา แล้วยังไงเคนเหวี่ยงออกไปก่อนเลยแล้วกัน แบดชอบอกจะจับมารวมด้วยช่วยกัน นี่นี่นี่โอ้ย double team ฮะ ตุยตุยตุยนี่โอ้ บล็อกเลสเนอร์ฮะ หน้าฟาดพื้น ขณะที่วินส์แม็กแมนต่อยเหรอ ต่อยกูเหรอฮะ ต่อยกูนักเหรอ มานี่ แล้ววินส์แม็กแมนเคลียร์ เคลียร์เคนออก โอ้ย วินส์แม็กแมน กูเป็นประธานบริษัทเข้าใจเปล่าฮะ เวียงเทส เทส เอ้า ยัง เทสบอกยังไม่ไป เทปฮาร์ดี้ฮะ พี่เจี๊ยบของเรา แล้วจะไหลกระแทกฮะ แบดชอ โดน spinning leg drop แล้วมาลุมมาตุ้มอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย แล้วเทส เทส ยังไม่ไป โอ้โห แบดชอ แบดชอจะโดน dropkick ฮะ ร่วงไปเลย โดนพี่เจี๊ยบของเรา dropkick ไป แล้ว โอ้โห เทสไปติดๆฮะ แมทฮาร์ดี้ฮะ ตอนนี้สาม เหลือแปด น่าจะคนที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแล้วนะฮะ แมทฮาร์ดี้ฮะ นี่ แมทบอกเอ้ย ใครทำอะไรน้องกูฮะ โอ้โห นี่ตบตบต่อย นี่ต่อย dropkick ฮะ วินส์แม็กแมน หน้าฟาดพื้น บล็อกเลสเนอร์ไปเรียบร้อย Dead Man Walking ฮะ นี่ The Undertaker ฮะ American Badass นะฮะ มาลากศพแมทฮาร์ดี้มาฮะ ปีนั้นนี่คือเป็นอีกหนึ่งปีที่ อ่า เรียกว่า Under Undertaker นี่คือร่วงเพราะแบบนักมวยปั้มยุคแบบนักมวยปั้มที่เป็นไอ้นี่มากเลยนะ jobber มากเลยนะ ก็คือเมเว่นฮะ ปีนั้นนี่รู้สึกว่าน่าจะตีกับใครนะ เรสเซิลเมเนียสิบแปดนี่น่าจะตีกับทางด้านของริกแฟร์มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มา เอ็ดดี้เกเรโรฮะ สองคนสุดท้ายจะเป็นใคร นี่ไง สโตนโคสตีฟออสตินฮะ หรือหรือเหลือคนสุดท้ายแล้ววะเนี่ย แล้วเจฟฮาร์ดี้ไปไหม โอ้โห เอ็ดดี้บอกยัง ยังต้องช่วยเจฟก่อนฮะ พี่เจี๊ยบของเรา เอ็ดดี้โดนเหวี่ยงฮะ สโตนโค มา สโตนโคบอกมาถึงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะ กระทืบวินส์ก่อนเลย superplex ฮะ อือหือ สโตนโคสตีฟออสตินแล้วเจฟฮาร์ดี้ Twist of Fate ฮะ อือมา เอ้ยยังเหลืออีกคนนึงเหรอ คนสุดท้าย โอ้ชอนไมเคิล เออเราลืมชอนไมเคิลไปได้ยังไงเนี่ย แล้วเอ็ดดี้ไปเรียบร้อยฮะ มันขึ้นว่าสี่ life ไง ผมก็เลยยังงงอยู่ว่าตกลงมันเหลือกี่คนกันแน่นะฮะ หรือว่ายังแบบไอ้นี่อยู่ สี่ life นี่น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบน่าจะยังไม่ปล่อยมาอะไรประมาณนี้มั้งนะฮะ คือสามสิบคนมันก็จะเริ่มมึนๆหน่อยแล้วแหละแล้วว่าใครมาแล้วใครยังไม่มานะฮะ มาวินส์กระทืบสโตนโคเอาชอนบอกลากสโตนโคมาก่อน ชอนแล้วยังไง เหลือใครอ่ะ เหลือทริปเปิลเอชใช่ไหม นั่นไง โอ้ยแล้ว Sweet Chin Music ร่วงไปเลย โอ้ยชอนไมเคิลนะ โอ้ย Sweet Chin Music ใส่สโตนโคร่วงไปเลยฮะ Time to play the game นะฮะ นี่ นี่แล้ว โอ้ยจะ roll up ฮะ เจฟฮาร์ดี้ มาจับ double underhook ไอเป็น butterfly suplex ฮะ สามคนชอนโดนต่อยโดย Triple H จะต่อยอีกทีนึงไม่ได้ แล้วเตะ
Ladies and gentlemen,
บุ๊กเกอร์ที นี่เข่าลอยสักทีหนึ่งฮะ บรูเกอร์ตีบรูเกอร์ตีมาแล้วบรูเกอร์ตี มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะ บุกเกอร์ทีมา spinning โอ้ยเป็นอะไร เป็นท่าอะไรเอ่อ Phoenix Phoenix Driver หรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แล้วชอน ดอนเอา spinning heel kick อะไรเนี่ย มาวินส์แม็กแมนบอก ไอ้ตาแกนี่ เอาบุกเกอร์ทีไปไวเลยเฮ้ย โอ้โห เหลือใครอะเคิร์ตแองเกิลน่าจะยังไม่มานะ แล้วตุยอุ้ย มากระทืบวินส์แล้วแล้วกันนะฮะ ร่วมด้วยช่วยกันกระทืบ มาแล้ว reverse
It's me.
ดี ดี พี ฮะ
Ever seen. D D P.
นี่ Diamond Dallas Page ฮะ Master of Yoga นะฮะ นี่ แล้วถีบเอ้ายัง โอ้โห ชอนบอกยังไม่ไป มา ดี ดี พี บอกเขี่ยคนแก่ร่วงดีกว่า นี่เข่าไอ้ศอกถีบร่วงไปเลย โอ้ย อันเดอร์เทเกอร์เวียง ดี ดี พี บอกกูจะมา กูจะกระทืบคนแก่ฮะ โอ้โห นี่คนแก่คนนี้ก็วิ่งผ่านตัดหน้ามาพอดีฮะ คนสุดท้าย
Here comes the
เมเวน เอาแล้วโอ้ย clothesline ก่อนเลยฮะ อันเดอร์เทเกอร์ใส่ทริปเปิลฮะ เดี๋ยวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่าเนี่ย Undertaker โอ้โห เมเว่นฮะ ออกมา เมเว่นบอกไม่ต้องพูดมากฮะ กระทืบนี่ไงว่าแล้ว ตบ แล้วเว้ยไป ไป ไปเรียบร้อย พูดไม่ทันขาดคำเลยฮะ เมเว่นเคลียร์ Undertaker ร่วง โอ้โห บอกแล้วประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยฮะ โอ้ป๋าอันบอกอะไรวะเนี่ย โอ้ แล้ว Triple H แล้ว Triple H ฮะเจ้าของแชมป์ไปแล้ว โอ้โห เหลือสี่คนสุดท้ายฮะ เมเว่น ชอนไมเคิล ดี ดี พี และวินส์แม็กแมน ถ้าในกรณีนี้คือมีแค่ อ่า มีแค่ ดี ดี พี กับทางด้านของเมเว่นนะ ที่ยังไม่เคยได้ Royal Rumble นะฮะ เมเว่นนี่ เออเมเว่นนี่คือก็อารมณ์ jobber นั่นแหละ แต่วินส์แม็กแมนบอกอะไร เอ้ย อย่างก่อน มาแล้วแล้ว ดี ดี พี ไปเรียบร้อยฮะ ชอนไมเคิล แล้วโอ้เมเว่นก็ไป แล้ววินส์แม็กแมนบอกขอใช้สิทธิ์การเป็นผู้บริหารนะ โอ้ยขอใช้สิทธิ์การเป็นประธานบริษัท โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวชอนบอกใจเย็นก่อนดิโอ้โห โอ้ย มาชอนไมเคิลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามานี่ arm ดี ดี ที ซะก่อนฮะนี่ ชอนบอกขึ้นเชือกเสริมแรงมาจับเป็น crossbody ลงไปไม่รู้โดนเปล่านะ มาวินสเตะสักทีหนึ่งฮะ ชอนนี่ฟันศอก คนหนึ่งคือครีเอทีฟของ เอ็น เอ็กซ์ ที นะปัจจุบันฮะ อีกคนหนึ่งนี่คือขายบริษัทไปไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงนะ แล้ววินส์แม็กแมนเอา บักวัด ชอนบอกอะไรเนี่ยโอ้โหกูสาเกียมันร่วงไปแล้วนะ มันยัง โอ้โห มัน มันเด้งเข้ามาบนเวทีได้ยังไง ต่อย ไปเรียบร้อย โอ้โห ผู้ชนะฮะ Here is the winner นะชอนไมเคิล โอ้โห นี่ฮะ ชอนไมเคิลคือผู้ชนะในแมตช์ Royal Rumble สามสิบ คนนะฮะ โอ้โห ชอนบอกนี่ ถึงกูไม่พร้อมปล้ำเท่าไหร่นะ แต่กูก็ได้แชมป์ Royal Rumble มานะฮะ โอ้โห ปีนี้ โอเคนะฮะ ก็ เออ ไม่มีพวกของโฮแกนอะไรพวกนี้เลยนะ พูดถึงเนี่ย โฮแกนเคิร์กอะไรไม่มีนะฮะ เออ ไปให้พื้นที่นักมวยปล้ำอันนั้น แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ถือว่าเอามารีวิว Royal Rumble สามสิบ คนละกันนะฮะสำหรับภาคนี้นะฮะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกันไว้ด้วยฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม อยากดูแมตช์อะไรหรือว่าภาคไหนนะฮะ ถ้า SmackDown อ่า SmackDown versus Raw ปี สองพันสิบเอ็ด นี้ต้องรอสักพักใหญ่ๆเลยนะฮะ สำหรับตัวละครที่แบบว่าต้องสร้างอะไรพวกนี้นะ เพราะเนื่องจากว่าอย่างที่รู้กันอยู่ฮะว่ามือถือก็ยังเจ๊งไม่หายนะฮะ ส่วนถ้าอยากดูภาคเก่าๆอย่าง Here Comes the Pain หรือว่าภาค อ่า Just Wing It Shut Your Mouth อะไรพวกนี้ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะฮะ เจอกันในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอดูกัน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ
Master J P Beats.